ถ้าใครดีๆถ้าใครสำเร็จถ้าใครเจริญเนี่ย เราศึกษาเราจะได้ประโยชน์ ถ้าเราอิจฉาเราจะเป็นทุกข์ ฉะนั้นถ้าใครแบบดีๆที่เราสามารถ เอาเรื่องเล่าเอาเรื่องราวเอาความสำเร็จความเจริญเขานี่มาศึกษา ไม่รู้ถามเขาทำไม่เป็น ให้เขาสอนให้เขาบอกเขาแนะนำยอมเขาได้ เพื่อที่จะได้ความรู้ แล้วเราก็จะได้ประโยชน์ถ้าเราเข้าไปศึกษาซึ่งเราต้องลดทิฏฐิมานะ ลดความถือเนื้อถือตัวเราจึงจะสามารถได้ประโยชน์จากเขา แต่ถ้าเราไปอิจฉาเขา ตนเองก็เป็นทุกข์ แล้วก็จะเกิดปัญหาในการเป็นอยู่ร่วมกันอีก เกิดการแบบจะเอาชนะกันใส่ร้ายกันเกิดความแตกแยกเกิดอะไรต่างๆตามมา ฉะนั้นถ้าเราอยากเจริญอยากสำเร็จ เราอย่าอิจฉา ให้เราไปศึกษาแล้วเราก็จะได้ประโยชน์